สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มามา หิมะตกหิมะตก ที่ประมาณลบลบห้าองศาจ้ะ บรรยากาศคือ เออหิมะมาแล้ว กวนเขา โอ้ <laughs> ขวดหิมะใส่เพเล่ หมาขวดหิมะใส่แมว เพเล่ เพเล่หนาวครับเพเล่หนาว ส่วนลีโอนี่ ของแข้งของขาน้ำมันนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปียสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณเยาวรัตน์สวัสดีจ้า นั่นนั่นนั่น สวัสดีค่ะน้องแซมมี่คุณแม่น้องแซมมี่สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์ คุณนิชาปะจ้า อ๋อโปแลนด์ก็ตกอ๋อค่ะ ทันทันวันนี้มาคนแรกเลยน้องเปียสวัสดีค่ะคุณปารีนาอันนี้อันนี้ แม่ แม่อย่าผูกผมแม่ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ แม่ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ <laughs> เปเล่อยู่ใต้ท้องรถค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิตตะวันมาจ้ะ นี่ <laughs> กวนเปเล่ไม่ค่อยชอบหิมะครับ เปเล่บ่มักหนาวแต่ว่ากับมานํค่ะ บ่มักหนาวแต่ว่ากับมานํ <laughs> เร็วมานี่มา มาเร็วๆแม่ปล่อยก่อนนี่ เว้ย ไป พูด เรียน แปดแสน เรียนแปดแสนหุ่นดุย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 หุ่นหุ่นพุ่นพุ่นพุ่น โววี เรียนเรียนเรียนเร็วไปตาหนายพุ่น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  โอ้ย เรียนเป็นจิงโจ้เลย มักหลายมักหลายมันมักหลายหิมะ สวัสดีค่ะคุณวรีปะจ้าสวัสดีปีใหม่จ้า โอ้เบเรเมน ล่ามไว้ค่ะเดี๋ยวไปยังสั่นละค่ะเรียน หัวควิดหัวขวำไปสวัสดีค่ะคุณนิพาพร คุณสันติภาพอาจารย์ ลบหาค่ะบ่หนาว <laughs> ลบห้าเท่านั้นค่ะ ดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนค่ะ อืม มาค่ะ มาเบิ่งหิมะนำกัน อ๋อ เอาไปทางใดล่ะ เห็นบ่ทั้งหมาทั้งแมว เลียนหนีแม่ขวัญซ้ำ <laughs> แมวแมวเลียนกลับบ้านแล้วค่ะ เพเล่บ่ค่อยมักมักหนาวจ้ะ สวัสดีค่ะคุณจ๋าว่าจ้าเจสซี่จาซี่ คอยอ่านไปเรื่อยเลย หมาโอ้ อยากค่ำๆแน่แล้วล่ะค่ะ ค่ำบ่ บ่ายสองโมงสองโมงยี่สิบห้า บ่ายสองโมงยี่สิบห้าหิมะก็จะตกตกสักหน่อย เห็นบ่ค่ะ ช่วงนี้เห็นบ่หิมะบ่เกาะเทิงต้นไม้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นหิมะแบบ หนักๆจังซี่มันจะบ่เกาะ บรรยากาศแต่ละช่วงมันจะบ่คือกัน เฮ้ยยังว่า พุ่น พุ่นผู้ผู้บ่ย้านหนาวทวนทวนอยู่ม่วนม่วนม่วนคัก สวัสดีค่ะ คุณ ชื่อหยังนี่ อ่านบ่ออก เอ่อโลซูบ่จ้ะ เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ <laughs> วันทำงานค่ะสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคน เอาขึ้นบ้านผู้อื่นไปด้อยๆพุ่น ว่าบ่มักหนาวยังมาฮ้องแง้วแง้วอยู่เด้ นั่น โวยวายอยู่ได้ยินเสียงเปเล่ค่ะ อาจจะอยู่ใต้ท้องรถ อยู่ใต้ท้องรถล่ะค่ะเพเล่ ว่าบ่มักหนาวก็ บ่มักหนาวก็เอิ้นฮ้องแล้ว วันทำงานค่ะคนคนก็สิบ่หลาย แต่ว่าคนก็บ่ค่อยบ่ค่อยหลายอยู่แล้วล่ะค่ะ ประเทศประเทศนี่ คนบ่ค่อยหลายจัง จังส่งโซนนี่ก็มีมีบ้านบ่กี่หลัง มีบ้านไม่กี่หลัง พุ่นทวนทวนอยู่นะพุ่นผู้ม่วน หิมะกำลังลงเลยจ้ะ ลงโพโพเลย สวัสดีค่ะ คุณณภาพรสวัสดีจ้า <laughs> มาค่ะมามานี่แหละคลิปใหม่แล้ว ไม่ไม่ล่าสุดนั่น เพเล่มานำค่ะ เปเล่ก็ออกมาหนาวน้ำค่ะ หนาวได้ใช่หนาวใช่บ่มัก ส่วนมากชายจะเป็นเป็นแมวทั้งในนะถ้าหน้าหนาวนี่ลีโอไม่ไปลูก เห็นหมาเห็นหมา ลีโอ come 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 ปุ่น ปุ่นผู้มาขี้มานี่ นี่ come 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 ลีโอ ลีโอลีโอ come come สวัสดีค่ะพี่จิราวันสวัสดีจ้า ลบห้าค่ะมื้อนี้ลบห้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้าเช่นกันจ้า ลีโอ come นะ เร็ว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  ทวนทวนทวนอยู่พุ่นค่ะทวนทวนทวนอยู่พุ่นม่วนหลายม่วนหลายผู้เดียว เรียนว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 นอยู่ มาช่วงนี้ ถ้าหิมะจังสี่ก็จะ บ่ค่อยเกาะค่ะหวัดดีค่ะคุณบุญพิทักษ์มาจ้าหวัดดีปีใหม่จ้า มา หิมะก็สิบ่เกาะต้นไม้มันมันเป็นแล้วแล้วแต่ช่วงมันนำ อืม โอ้ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพาพรทั้ง เยอรมันเหนือก็ตกเนาะค่ะทั้งช่วงนี้ นี่ถือว่าถือว่าน้อยค่ะเดี๋ยวถ้ามันหลายก็เนี่ยเดี๋ยวพามาเบิ่งใหม่ ใช่ล่ะ ไปเลขก็ห้องเอิ้นห้องเอิ้นปวด อาบ เออ ไปเลขก็โวยวายผมหนาวผมหนาวใส่ละลิโอลิโอ เว้ย <laughs> แมวป่าแมวป่าห้องเอิ้น สวัสดีค่ะคุณสิริวรัยสิริวิไรบาจ่า ใช่ล่ะแมวป่าแมวป่าออกมาแล้ว ครับ อืมเพเล่ไอ้ลีโอล่ะลูก เอาเสีย สวัสดีค่ะพี่คุณอัมพรสวัสดีจ้า วิลีโอบ่หนาวลีโอมักหิมะค่ะครับค่ะ ลีโอมักหิมะค่ะนี่นี่ผู้หนาว จมอยู่นี่ย่ำได้สิเข้าบ้านนี่แม่ยังไง เปเล่อยากเข้าบ้าน <laughs> แม่เนี่ยเปเล่อยากเข้าบ้านแล้ว หนาวนะแม่หนาวนะแม่เนี่ย ค่ะขอบคุณมากๆจ้าน้องเปียขอบคุณหลายๆ บ่หนาวหาวดองดองพุ่น เขาจะมีหิมะกวางอยู่หั่นเรียนทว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 นอยู่ แล้วเพิ่นเข้าบ้านแล้วหิมะจะเกาะตาม ตามขนอยู่ตรงท้อง ก็ไปแทะกิน โอ้ปีนี้คือจะบ่ได้กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณนีแอบคุณป้านานาว่าจ้าคิดถึงเปเล่เรียวเนาะ นี่ค่ะหิมะกำลังลงเลยค่ะโผล่เลยช่วงนี้ ไหมลงเรื่อยๆค่ะลงแบบ เดี๋ยวช่วงใดถ้าสบโอกาสที่มันลงแบบหนักๆก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทายเบิ่งอีกเทื่อนึง ช่วงนี้ก็ถือว่าสวยๆงามๆ เพราะว่าเขาว่ามากวาดบ่ซั้นมากวาดถนน ถ้าเขามากวาดถนนบางเทื่อแบบหิมะขาวๆมันก็สิไปก็จะเห็นแต่ถนน ถนนขี้เห็นแห่นะมื้อนี้ ขี้เห็นแห่คือบ้านเฮานี่แหละ <laughs> ก็จะประมาณนี้สวยๆพุ่นเบิ่ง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 พุ่น รูปหล่อ ลีโอมาเร็ว kom ลีโอลีโอพ่นพ่นพ่น เฮ้ยชัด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 ห่าวห่าวห่าว ห่าวจัด ห่าวจัด มาหิมะลง หิมะลงแบบโพโพโพลงมาเรื่อยๆเลยประมาณนี้ <laughs> ก็ลงเรื่อยๆก็บ่หนักบ่หนัก ก็ถือว่าหิมะหิมะบ่สูงปานใด แต่ว่าเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ผู้หาวผู้มัก ผู้มักหิมะเรียนเรียนเรียนแสนแปด เรียนไปหาเพื่อนบ้านเป็นส่วนมาก มากหลายมักผูมักคนนี่ค่ะ พุ่นพุ่นทวนทวน มักผูมักคน อ่า ก็ประมาณนี้ละค่ะ มาพาชมหิมะสวยๆ กับหมากับแมวเลียนเล่นกัน <laughs> แม่นค่ะ <laughs> คนมันนี่รัดเลียนเป็นหมาเลย ทวนทวนทวนเลย มากหลายมากหิมะหลาย เล่นย่างคักเลยลีโอนี่เล่นย่างคักเลย มักแห้ง โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่สำบายดีสุผู้สุคนเช่นเดิมค่ะ เช่นเดิม <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีสุผู้สุคนมาแล้ว มาแล้วมาสวัสดีปีใหม่เร็วๆครับนะโอ้ย มา เล่นจนหิมะเกาะเป็นลูกๆอยู่นี่ค่ะหิมะเกาะเป็นลูกๆเลย ก็แก๊กก็แก๊กเลยเนี่ย <laughs> เนี่ย เนี่ย เก็บหิมะไปไปไว้กิน เก็บหิมะไปไว้กินในบ้าน ไปแทะแทะแทะมันโอ้ยหวัดดีไหมลูกสวัสดีครับ โอเคค่ะ มีความสุขสุผู้สุคนค่ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับค่ะ แต่ขอให้ได้แต่แบบพบพ้อแต่สิ่งดีๆค่ะ สิ่งบ่ดีไปไกลๆเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่อีกรอบจ้า บ๊ายบาย